สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์สดใสจ้า วันนี้น้องอันดาเขาจะไปกับแม่ควานแล้วนะ
มาทางนี้
อันนี้ที่อยู่ของอันดาเนาะ
ครับก่อนสวัสดีตอนเช้าก่อนลูกครับดังๆเสียง
ค่ะมาเลยค่ะ
ครับสวัสดีค่ะพบกับอันดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นข้างบนกันแล้วค่ะมาแล้วลูกมาแล้วมา มาแล้วมา โอ้โหอันน้ำหน้าของคุณยาย
วิวก็สวยดีเนาะ
ไป ไปนี่
เอาบอกมาเลยบอกยังก็บอก
ถือดีๆ ไปเราจะขึ้นข้างบนกันแล้วครับ ไป ไปนี่ ขึ้นถึงข้างบนแล้ว อันดาก็จะไปอยู่ประจำที่ของเขาแล้วนะครับ
ดูเนาะ
มาแล้วลูกทางนี้มวย ทางนี้มวย
โอ้ มีอาหารด้วยเจออาหารแล้วจะทำยังไงเนาะวันนี้เนาะ
มาเลยมา
เจอกองอาหารเลย โอ้ที่อยู่ของอันดา
มีอะไรกินด้วยวะ
ฮะ
ดามาถึงก็มีของกินเลยเห็นไหมแตงโมลูก
ยัง ที่จะบอก
watermelon เห็นไหม อร่อยไหม นี่ดีเดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันด้วย วันนี้อากาศคงร้อนน่าดู
ATV ATV ATV
มัมดีๆมัมดีๆ เห็นไหมเอ้ยมาม่าไม่ไปไหนแล้วมาม่าอยู่นี่เอง อร่อยไหมอร่อยไหม
ไหนตัวโตไปไหนหมดคะ ตัวใหญ่ไปใส่
อาโตโตยังไม่ได้ขึ้นมาค่ะอันดาวันนี้ขึ้นมาก่อนเขาเลย
อ๋ออันดามาก่อนตัวเดียว
อันดามาก่อนเลยวันนี้ พอรู้ว่าแตงโมอยู่ข้างบนไง คุณยายมาหลังไม่ได้กินหรอกเนาะอันดาเนาะ FC เขาเอามาฝากค่ะแตงโมแห่ห้ามเหยียบ มัมดีๆมัม
กินอิ่มแล้วก็สิเหยียบดิ
เอาก็เอาเปลือกดิ ที่กินแต่เนื้อจังใด เนาะของดีมีน้อย กว่าจะมี FC มาให้แต่ละวัน
โควิด โควิดเป็น
เจอโควิดรอบสองเข้าไปว้าวอันดาเลยอดอาหารเลยอดของผลไม้เลย
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
FC หายหมด FC ฝรั่งก็ไม่รู้อยู่มุมไหน มัมดีๆลูกจะได้อาบน้ำแล้ว
เนาะนี่แหละ วิถีของอันดากับแม่ควาน
จ้าอันนี้คือกิจวัตรประจำวันนะคะเราจะต้องขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ
ชาชา
จุ๊บจุ๊บมามักก่อนนะมาให้กินนะ จุ๊บจุ๊บก่อนเลยเร็ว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 จุ๊บก่อน จุ๊บมามักก่อนจุ๊บจุ๊บดีๆ
จุ๊บมามาย่างไหนจุ๊บก่อนนะเอฟ
จุ๊บดีๆจุ๊บ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอันดาขอบคุณครับก่อนลูกย่อสวยๆย่อเอาไหมเสียง
ขอบคุณ จ้า แกเห็นอาหาร
ครับ มัมมัมดีๆ
เดี๋ยวคลิปหน้านะชาชาเอาอะไรมาให้ดูคลิปหน้า
ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวไปเป็นการบ้านก่อนเดี๋ยวคิดดูก่อนนะคะว่าจะเอาอะไรมาให้ FC เราดูจะได้มีเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจนิดหนึ่ง เดี๋ยวคิดก่อนนะคะ
เอา
คลิปนี้ bye bye ค่ะ bye bye กันลูกบนสูงเหยียบแล้วค่ะ
บ๊ายบายก่อน
บนสูงบนสูง bye bye